วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปเขาช้างเผือก มีผู้ร่วมทริปทั้งหมด 5 คน และอีก1คน คนที่6ก็คือเป็นต่อ ซึ่งการท่องเที่ยวครั้งนี้เราให้ทาง เพจของน้องเป็นต่อเป็นผู้จัดให้ เพราะ เราขี้เกียจโทร เราก็เลยให้น้องเป็นคนโทร เราก็ให้น้องจัดการ เรื่องทริปทุกอย่างให้ ทริปนี้เราจะไม่ลืมอะไรฮะ เพราะเราไม่ได้เป็นคนจัด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาช้างเผือก เป็นอย่างไร เจอกัน เราจะมาลงทะเบียนนะคะ ด้วย บัตรประชาชน แล้วลงทะเบียน ที่จุดนี้มาเอาคิวและตอนนี้แค่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ <laughs> ตัวจริง เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สามารถมาลงทะเบียนกันได้ที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดเดิน จุดเริ่มเดินก็คือ บ้านอีตอง ไปเจอกันบ้านอีตอง หมวกมันมุ้งมิ้งอ่ะกูไม่เคยเห็นมึงใส่หมวกมุ้งมิ้ง หมวกใคร
หมวกผมเนี่ยหมวกใครล่ะ
เดี๋ยวมาลองดิ
ทำไมอ่ะแพรจะสายมุ้งมิ้งมั่งไม่ได้หรือไง
ผมมันมุ้งมิ้งโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
มากินมื้อเช้าก่อนขึ้น เขาช้างเผือกนะครับ
ป้าที่ไหนหน้าตาดีขนาดนี้
ป้าแถวนี้ครับ
ชื่อเพจอะไรชื่อเพจอะไร
เดี๋ยวเจอกันที่ Walk and Travel นะครับ
นี่
กินและเที่ยว
8:39 น.และนี่คือติดเที่ยว และนี่คือ
อีกหนึ่ง
ติดเที่ยว วันนี้เรามาที่ เขาช้างเผือกเขาว่าเขาช้างเผือกเดินไม่ยากแต่ จองยากมากเรามาเขาช้างเผือกกับ น้องเป็นโตของเรานะฮะเพราะว่า
เขามีชื่อเพจนี่
ชื่อเพจอะไรปะ
สเปะสปะทัวร์ครับผม
ไม่มี
สเปซสปาทัวร์นะคะอันนี้เขาบอกว่าเดินไม่ยากแต่จองยากเราก็เลย
ยากมาก
อาศัยบุญน้องเขาแล้วเราก็ได้มาวันนี้ค่ะเขาช้างเผือกแล้วเจอกันบาย และนั่นคือตรงที่เรากำลังจะไปนอนนะคะ และนั่นก็ต้องเดินขึ้นตรงสันคมมีดไปตามไหล่เขาเพื่อที่จะไปยอดเขาช้างเผือก เดินมาหาผมด้วยความเหงา เดินไปหาเขาด้วยความรัก
<laughs>
เราก็ไป ก็มีไอความเย็นนิด
ไม่มีลมด้วย
ๆมีลมเอื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะไปถึงข้างบน นี่คือต้นส้มเขาช้างเผือกสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่คะ
1,249 ครับ
1,249 ต้นส้มป้ายที่หนึ่งที่บอกมี8ป้าย
ร้อนไหม
ร้อนเลย ขอร่มกัน UV
<laughs>
ตอนนี้เราถึงจุดที่2แล้วนะคะ สถานีต่อไป 427 เมตร ไป let's go
สองหลังป้ายที่สองขึ้นอย่างเดียวเลย
และนี่คือ หุบกะเหรี่ยงนู่น สถานีต่อไป 410 เมตร แล้วสุดอุชนี
<laughs> เสียง
ข้ามไปเขาเนี่ย
ข้ามไปอีกเขา
เขานู่น
นู้น
แล้วก็ลงถึงแล้ว และนี่คือเขาช้างเผือก
ใช้เวลาเดินทาง
4 ชั่วโมงนิด
เรามาถึงประมาณ บ่าย 30มั้ง
บ่าย 30อะไรบ่าย 2บ่ายโมงบ่าย 2เองนะ บ่ายโมงครึ่ง
ก็ใช่ไงก็บ่าย 30ไหมล่ะบ่าย 30บ่ายครึ่ง
บ่าย 30อะไร
ก็บ่าย 30ก็บ่ายครึ่งไง
อ๋อแยะ
ทำไมอ่ะ
บ่าย 30กับบ่ายโมง
ทำไมก็
ก็บ่าย30
เนี่ยก็บ่ายครึ่งจ้า
1:30เนี่ย
ก็ใช่ไหม มาต่อก็คิดเหมือนผมว่า
ก็บ่าย30ก็จบ
เออ
จะเป็นบ่าย30 นาที
มันก็บ่าย30ไม่ใช่เหรอ
ทำไมคิดเป็นบ่าย3:10 อย่างเงี้ยเหรอถ้าบ่าย30คือเป็น 15.30 เนี่ยเหรอ
ไม่อ่ะ
15.10
ผมก็บ่าย30ไงก็คือบ่าย30ก็คือบ่าย1:30ไงบ่ายครึ่ง
ใช่แต่
นั่นก็เข้าใจกันหมดพี่
แต่บางคนมันก็จะกลายเป็นว่าบ่าย30ไงก็คือ3:10
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นสันคอมมีด ผ่านสันคอมมีดแล้ว
ได้รูปด้วย ที่เขาถ่ายให้
มีไงบ้าง
เยอะ
เยอะ
Very good ค่ะ
ขอบคุณคุณแฟนครับ
อะไรครับ
ช่วยพยุงผมไว้
ยังไงเขาช้างเผือกพี่มาแล้ว 1 2 3เขาช้างเผือกพี่มาแล้ว
น่าติดต่อให้น้องเขาเติบโต
สวัสดียามเช้า <laughs> สวัสดียามเช้า เช้านี้ที่เขาช้างเผือก
เช้านี้ที่เขาช้างเผือกวิสภาพ มีไว้น้ำมันผม อากาศคือดีมากเลยฮะ
ทายอินหน่อย
และนี่ก็คือร้านกาแฟมอคค่าพอตที่ตั้งอยู่ที่ ลำลูกกา คลอง 3ก่อนถึงบิ๊กซีลำลูกกา เราสามารถที่จะไปอุดหนุนได้นะคะอยู่ตรงตลาดลำลูกกาพลาซ่านั่นเอง
นั่นเหรือ
ซอยลำลูกกา49เป็นร้านมอคค่าพอตที่ สามารถนั่งชิล ได้ทั้งวี่ทั้งวันเปิดร้านตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 โมงครึ่งหรือจนกว่าของจะหมด หลังจากที่เราไปขุนตาแล้วเราพูดได้หลายภาษาเอา แรงภาษาใต้
เราโยเถ เขาช้างเผือกค่ะแลวันขึ้นแลวันขึ้นแต่ว่าไม่เห็นวันแต่ว่าเพราะว่าขวดนูลูกขวดนูมันบังอยู่เลย
หัว
ถึงไม่เห็นวันที่นี่
เขา
แต่ว่าตอนนี้นาไม่ได้เลย
สวัสดีเจ้า วันนี้มาพอพระอาทิตย์ขึ้นไกลไกลที่เขาช้างเผือกเจ้า เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นหลังดอยฮะนะเจ้ามาพอกันเนอะงามงามเจ้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนและนี่คือเขาช้างเผือกนะคะ เรากำลังชมบรรยากาศรอบๆเขาช้างเผือกอยู่ เดี๋ยวรอตะวันขึ้น อันนั้นเราตะวันขึ้นจะเห็นไม่ชัดนะคะเพราะว่าภูเขาบังอยู่นี่นะคะอาหารเช้าของสเปซสปะเพจสเปซสปะทัวร์ของเรานะคะ คุณเป็นต่อนะคะเขา นำเครื่องแซนด์วิชขึ้นมาแล้วก็แพ็คอย่างดีนะคะเนี่ยดูนี่ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกกินตอนเช้าเพราะกลัวจะ เสาะท้องหรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถพกพาไปกินได้ระหว่างทางเห็นไหมดูเขาใส่ใจดูแลลูกค้าดีขนาดนี้ นี่แล้วก็มีกาแฟนะคะเดี๋ยวเราจะกินกาแฟกันที่นี่นะคะ นี่แล้วใครมีขนมอะไรก็ติดไม้ติดมือมากินได้เลย
นึกว่าให้ติดไม้ติดมือมาฝาก
อาหารเช้า
เจ้าของด้วย
มาฝากเราด้วย
แล้วก็ใครอยากจะกินอะไรที่แบบหนักๆท้องก็เป็นข้างๆได้ข่าวว่าเขาทำข้าวต้มกันด้วย แล้วพบกันใหม่ที่เพจสเปะสปะทัวร์
ไม่ใช่ เออ
เราจะต้องมาที่เพจสเปะสปะทัวร์เนี่ยคือเขาก็สเปะสปะไปเรื่อยนะคะ ทัวร์ของเขาเนี่ยจะสเปะสปะไปเรื่อยแล้วก็ เราไม่ต้องคาดหวัง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นไปตามโปรแกรมสักอย่าง
ไม่มีอะไรแล้วแต่เรา
สมชื่อ
อยากขึ้นก็ขึ้นไม่อยากขึ้นก็นอน แล้วถ้าอยากเดินก็เดินไม่อยากเดินก็นั่งพัก พักเสร็จก็ถึงเหมือนกัน จะรีบไปไหนเราก็ถึงเหมือนกัน เนี่ยนะสเปะสปะคือ และนี่คือระหว่างทางลง เรามาด้านข้างเส้นทางที่ลงนะคะ แรงนะ
วันนี้ลมแรงจริงเมื่อวานลมเบาเชียว
7:41 นาทีเราน่าจะเดินตั้งแต่7 โมง เราเดินไปได้หน่อยเดียวเองเพราะว่าเราแวะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศระหว่างลง ป่ะค่อยๆเดิน มาก็ยากเสพให้มันเยอะๆจะรีบไปไหน แนะนำไม่ต้องรีบก็คือประมาณสัก7 โมง 7 โมงครึ่งให้รีบลง ก็เพื่อที่ว่าเราจะได้มาดูบรรยากาศรอบๆไป
Open a new door, just keep blindly facing forward. Sun's the hottest at its core, and I warned you I get bored. There's too much to be explored, things that we cannot ignore. Drop the ball and be restored. Chin up, babe, tomorrow's a new year, little darling. Auld Lang syne and all the other cheer.
และนี่คือ ติดเที่ยว เราลงมาถึงพื้นราบแล้วนะคะเวลาไปทั้งหมด3 ชั่วโมงนิดๆ3 ชั่วโมง 11 นาทีตอนนี้เราถึงแล้ว แล้วเราจะเดินไปจุดล้างเนื้อล้างตัว แล้วก็ ไปสั่งกาแฟ แล้วก็ ท่องเที่ยวต่อไป เขาช้างเผือก